ตำนานเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ ในอดีตชาวบ้านเรียกเขากระโดงว่า พนมกระดอง ที่เป็นภาษาขอม แปลว่าภูเขากระดอง เพราะมีลักษณะคล้ายกระดองของเต่า ต่อมาเรียกเพี้ยนเป็นกระโดง บนภูเขามีต้นไม้น้อยใหญ่บรรยากาศร่มรื่น และยังมีต้นโยนีปีศาจหรือต้นมะกอกโคก ที่มีเรื่องเล่ามาว่า เมื่อนางอรพิมได้พลัดพรากจากท้าวปาจิต และต้องเร่ร่อนในป่า ด้วยความกลัวอันตราย จึงอธิษฐานขอให้แปลงเพศเป็นชาย ได้ฝากหน้าอกไว้ที่ต้นงิ้วป่า ชาวบ้านเชื่อว่าผลต้นไม้นี้มีสรรพคุณในการรักษาโรคภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดี ที่เขากระโดงนี้จะมีปากปล่องภูเขาไฟอยู่ในหุบเขา ซึ่งนับว่าเป็นซากภูเขาไฟที่ดีและอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย บนยอดภูเขาเป็นที่ประดิษฐานของพระสุภัทรบพิตร พระพุทธรูปองค์ใหญ่คู่เมืองบุรีรัมย์ มีปางกู่โบราณ ภายในจะประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง และมีสะพานแขวนที่เป็นทั้งจุดชมวิวบริเวณปากปล่องภูเขาไฟ หากใครได้มาจังหวัดบุรีรัมย์อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมและกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตกันได้นะครับ